ราสวัสดีคนรักสัตว์ประหลาดทุกท่านอยู่กับผม Raizenka kaiju วี kaiju จอมอาละวาดมาแล้วจ้ากับช่วง Kaiju History รายการที่พาคุณไปรู้จักกับเหล่าสัตว์ประหลาดที่คุณอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักกันในวันนี้โอ้โหไม่ได้พูดกันมาแทบจะหนึ่งเดือนเต็มๆก็นะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ใกล้ปีใหม่แล้วเรียกว่าใกล้คลิปออกมกราเพราะช่วงธันวาเนี่ยผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมทำงานอย่างเดียวพอกลับถึงบ้านก็เอาน็อกเทิร์นปั่นน็อกเทิร์นปั่นน็อกเทิร์นปั่นไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปต่อไม่ใช่ปั่นไม่ใช่น็อกเทิร์นดีกว่านี่ใครวะนั่นเอพิซ่า เอ้ยตายซะตูมบาทเก้า นั่นแหละครับ หยุดปีใหม่กันแล้วใครได้ไปเที่ยวชมหมอกกันบ้างไหมครับ เคยจินตนาการไหมว่าถ้าเกิดมีสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่จ้องจะเล่นคุณอยู่ในหมอกเนี่ยมันจะเป็นยังไง ก็คงจะสยองขวัญน่าดูเลยเหมือนหนังของสตีเฟนคิง ซึ่งสัตว์ประหลาดในวันนี้ครับมันก็มาพร้อมกับหมอกเหมือนกันโดยมันจะซุ่มโจมตีเราผู้คนที่หลงทางเข้ามาในถิ่นของมันและจับกินเป็นอาหารถ้าไม่มีหูตาทิพย์อย่างพี่โกเนี่ยก็คงไม่รู้นะครับว่ากำลังเจอกับอะไร และชื่อของมันก็คือสัตว์ประหลาดหินผา Sadola ภูเขาคิริฟุคิมีตำนานเล่าถึงมังกรที่อาศัยอยู่บนภูเขา และจ้องที่จะคอยจับเราผู้คนที่หลงเข้ามากินเป็นอาหาร ไม่ว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ครับแต่ภูเขานี้ก็มีชื่อเสียเรื่องการที่คนเนี่ยตกลงมาตายและหายสาบสูญอยู่บ่อยครั้ง ซึ่งคราวนี้หน่วยแมทที่นำทีมโดยเจ้าหน้าที่โกกับอุเอโนะก็ได้บินมาตรวจสอบยังภูเขาคิริฟุคิเข้าพอดี ในระหว่างนั้นเองโกก็ได้สังเกตเห็นอะไรบางอย่างอยู่ในหมอกพร้อมกับได้ยินเสียงของอะไรบางอย่าง โกจึงตัดสินใจครับที่จะบินลงต่ำเพื่อที่จะหามันให้เจอ แต่การบินต่ำในพื้นที่ภูเขาอย่างนี้เนี่ยมันก็เสี่ยงครับที่จะไปชนกับภูเขาเข้าโกจึงได้ถ่ายรูปมันเก็บเอาไว้และกลับไปที่ฐาน เมื่อกลับถึงฐานครับจากรูปที่โกถ่ายมาได้เนี่ยก็พบว่ามีอะไรบางอย่างที่คล้ายกับหางของสัตว์ประหลาดอยู่จริงๆ แต่อุเอโนะกลับคิดว่ามันเป็นแค่เงาของภูเขาที่กระทบกันจนเหมือนกับหางของสัตว์ประหลาดทำให้เกิดการถกเถียงกันขึ้นมาในกลุ่ม จนหัวหน้าของหน่วยแมทต้องสั่งให้ทีมลงไปพิสูจน์ ไม่ว่าจะมีสัตว์ประหลาดหรือไม่ครับภูเขาคิริฟุคินี้ก็ยังอันตรายเรื่องที่มีหินถล่มอยู่บ่อยๆ จนระหว่างที่ปีนเขาเนี่ยก็ทำให้เจ้าหน้าที่หนึ่งคนบาดเจ็บ แต่เมื่อมาถึงยอดเขาครับทั้งหมอกกับอาการบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่คนนั้นก็ทำให้คนในทีมเนี่ยเริ่มที่อยากจะกลับกันก่อนแล้ว แต่โกกลับเห็นหรือได้ยินอะไรบางอย่างมาจากหมอกครับโดยเขาคิดว่ามันน่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละ แต่ด้วยลูกทีมที่บาดเจ็บด้วยครับหน่วยแมทก็เลยต้องรีบล่าถอยกลับไปก่อน ซึ่งสาเหตุที่ทำให้โกเป็นแบบนี้เนี่ยก็เพราะว่าโกเนี่ยเพิ่งได้รับพลังของอุลตร้าแมนมาทำให้ sense กับการรับรู้ของเขาเฉียบคมกว่าคนทั่วไป เมื่อเรื่องไม่จบแบบนี้หัวหน้าคาโตะจึงรับจบเองครับ เช้าวันต่อมาเขาก็ได้ไปพิสูจน์เรื่องของสัตว์ประหลาดด้วยตัวคนเดียว และในระหว่างนั้นเองสัตว์ประหลาดหินผา Sadola ก็ได้ออกมาโจมตีเขาจนได้รับบาดเจ็บ ทำให้หัวหน้าคาโตะต้องหนีเข้าไปแอบในถ้ำ พอหัวหน้าหายไปนานๆเข้าเนี่ยทางแมทก็เริ่มที่จะตื่นตระหนกและออกตามหาในทันที โดยที่โกได้คาดว่าหัวหน้าคงจะไปพิสูจน์ความจริงเกี่ยวกับภูเขาเคริฟูคิ แต่กว่าที่พวกเขาจะมาถึงครับ มันก็เริ่มค่ำซะแล้ว พวกเขาจึงกะจะกลับมาหาอีกทีในตอนเช้า โกที่รอไม่ไหวครับ จึงได้ตัดสินใจโดดร่มลงมาตามหาคนเดียว เพราะว่าในอดีตเนี่ยโกได้สูญเสียพ่อไปจากอุบัติเหตุบนภูเขา ทั้งๆที่ห่างจากหน่วยกู้ภัยเพียงแค่นิดเดียว แต่ไม่เรื่องนี้เนี่ยเป็นปมฝังใจโกตั้งแต่เด็กครับ โกที่ออกตามหาหัวหน้าจนถึงเช้า ก็ได้ไปเจอกับหัวหน้าคาโตะที่แอบอยู่ในถ้ำ แต่พอจะพากันหนีครับ มีเจ้าเดตตอนสัตว์ประหลาดอีกตัวหนึ่งที่ออกมาดักหน้าพวกเขาเอาไว้ ก่อนที่จะมี Sadola ออกมาสู้กับมัน โดยโกนั้นได้รับบาดเจ็บด้วยลูกหลงจากการต่อสู้ของพวกมันครับ ทำให้หัวหน้าคาโตะเนี่ยตั้งใจจะล่อพวกมันไปอีกทาง เปิดโอกาสให้โกนั้นสามารถแปลงร่างออกมาช่วยเขาไว้ได้ทัน จนเขาก็เอาชนะพวกมันมาได้ในที่สุด ก่อนที่ทั้งสองจะได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยแมทและกลับไปอย่างปลอดภัย เป็นที่น่าเสียดายครับที่ Sadola เนี่ยมันไม่ได้โผล่มาบ่อยนักในซีรีส์ช่วงหลังๆ โดยจะโผล่มาแค่ในซีรีส์อุลตร้าแมนเบบี้อูส Sadola ได้โผล่มาโจมตีผู้คนที่ภูเขาคิริฟูคิอีกครั้ง ทำให้หน่วยกายต้องลงไปตรวจสอบจนได้มาปะทะกับมัน แต่ในระหว่างที่จะประเด็จศึกมันได้ ก็ได้มีลำแสงปริศนาบางอย่างมาหักเหวิถีกระสุนของหน่วยกาย ก่อนที่มีเสียงของอะไรบางอย่างไล่เจ้า Sadola ให้หนีไป แต่ต่อมาไม่นาน Sadola ก็ได้ออกมาปรากฏตัวอีกครั้ง โดยคราวนี้มันเลือกที่จะบุกโจมตีเมือง และจับผู้บริสุทธิ์ทั้งหลายกินเป็นอาหาร ด้วยความร่วมมือกันระหว่างหน่วยกายกับอุลตร้าแมนเบบิอุสก็ทำให้สามารถจัดการมันไปได้ แต่ถึงอย่างนั้นครับก็ดันมีเจ้า Sadola โผล่ออกมาอีกสองตัว ก่อนที่จะถูกฮันเตอร์ไนท์ซึรุกิกำจัดไปได้อย่างง่ายดาย ในอุลตร้ากาแล็กซี่เมกามอนเตอร์แบทเทิล ฝูง Sadola ได้เข้าสู้กับเรโอนิกปริศนาที่ใช้ไฟเยอร์กอซ่า ถึงแม้ว่าจะมีจำนวนที่มากกว่า แต่พวกมันเนี่ยก็ไม่สามารถสู้ไฟเยอร์กอซ่าและถูกไฟเยอร์กอซ่ากระทืบไปอย่างง่ายดาย อุลตร้าแมนกิงกะเอส สปาร์คดอของ Sadola ก็ได้ถูกใช้โดย Android วันซีโร่เพื่อกำจัดกิงกะกับวิกตอรี่อีกแล้ว แต่ก็ถูกกิงกะครับจัดการลงไปได้อย่างง่ายดายเช่นเคย สัตว์ประหลาดหินผา Sadola เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่แน่ใจว่าอาศัยอยู่บนโลกนั้นมานานแค่ไหน แต่กลับมีตำนานเกี่ยวกับมัน โดยมันเนี่ยมักจะโผล่มาพร้อมกับหมอกปริศนาอยู่เสมอ มีความสูงอยู่ที่ หกสิบ เมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองหมื่นสี่พัน ตัน สถานที่กำเนิดก็คือโลก โดยพบเจอมันครั้งแรกที่ภูเขาคิริฟูคิ ส่วนลักษณะหน้าตาของมันเนี่ยก็มีการดีไซน์ให้มันหน้าตาเหมือนกับแมงป่อง แต่ผมก็ไม่รู้ว่าส่วนไหนที่เหมือนนะ หางอ่ะ ก็ความเป็นป้องกับความเป็นหางมันนี่แหละ ส่วนด้านร่างกายเป็นสัตว์ที่ยืนสองขา มีมือกับเท้าเป็นก้ามเหมือนกับปู เมื่อ Sadola ปรากฏตัวออกมา มันมักจะมาพร้อมกับหมอกปริศนา ซึ่งไอหมอกนี้เนี่ยแหละ ก็จะเป็นหนึ่งในความสามารถของมัน โดย Sadola จะเป็นนักล่าสายซุ่มโจมตี ที่มักจะล่าเหยื่อกันเป็นฝูง โดยในช่วงยุคโชวะที่มันมาแรกๆเนี่ย ก็ไม่ได้มีการบอกว่ามันเป็นนักล่าที่เป็นฝูงนะ นั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าในช่วงนั้นไม่ได้มี ซี จี หรือชุดสัตว์ประหลาดหลายชุดนะครับ เลยมีการแสดงถึงการล่าเป็นฝูงในช่วงยุคหลังๆ เมื่อออกล่า Sadola จะสร้างหมอกปกคลุมไปทั่วบริเวณ ก่อนที่จะดักซุ่มโจมตีเหยื่อ โดยมันจะแบ่งหน้าที่กันในการล้อมเหยื่อ และเข้าโจมตีเหยื่อมาจากทุกทิศทาง เพื่อให้เหยื่อนั้นเกิดอาการสับสน โดยในหมอกที่หนาจัดแบบนี้ มันจะใช้การระบุตำแหน่งด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เหมือนกับพวกปลาฉลาม ก็อย่างที่บอกไปว่าการออกแบบของ Sadola นั้น ตั้งใจให้มีลักษณะคล้ายกับแมงป่อง ทำให้ชื่อของมันก็มาจากคำว่าซาโซริ ที่แปลว่าแมงป่องในภาษาญี่ปุ่น นอกจากนี้ครับ เสียงของมันเนี่ยก็ได้ถูก reuse มาใช้กับ kaiju อย่างอีเบรา ไคจูกุ้งมังกรยักษ์จากหนังก็อดซิลล่า ด้านพลังและความสามารถ Sadola เป็นสัตว์ประหลาดสายกายภาพโดยที่ไม่มีลำแสงหรืออะไรเลยทั้งนั้น ด้านพละกำลังก็ไม่ได้สูงมาก ทำให้การต่อสู้แบบตรงๆ ก็คงจะเป็นไปได้ยากครับสำหรับมัน ดังนั้นเนี่ยพวกมันจึงเรียนรู้ที่จะใช้การซุ่มโจมตีและออกล่ากันเป็นฝูง เพื่อโค่นศัตรูที่แข็งแกร่งกว่ามัน ในการต่อสู้ Sadola จะปล่อยสารเหลวออกมาจากร่างกาย เมื่อสารนี้ทำปฏิกิริยากับอากาศ ก็จะทำให้เกิดหมอกควันที่สามารถใช้พรางตัวได้ นอกจากนี้ครับ ตัวหมอกยังปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่ส่งผลต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ทำให้เกิดการขัดข้องขึ้น ซึ่งหมอกหนาขนาดนี้ทุกคนก็คงจะสงสัยกันครับ ว่ามันเนี่ยหาศัตรูเจอได้ยังไง โดย Sadola จะมีอวัยวะพิเศษที่ยื่นออกมาจากหัว ทำหน้าที่ในการตรวจจับคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คล้ายกับพวกปลาฉลามอย่างที่เคยกล่าวไป ทำให้การซุ่มโจมตีในหมอกนั้น มีความแม่นยำที่สูงมาก ในการซุ่มโจมตี Sadola จะปล่อยมือของมัน ยื่นออกไปโจมตีศัตรูด้วยความเร็ว ทำให้ศัตรูไม่ทันตั้งตัว แล้วโดนโจมตีเข้าอย่างจัง และถ้าเกิดมันมากันเป็นฝูงเนี่ย ก็แน่นอนครับ คุณจะโดนกล้ามของมันโจมตีมาจากทุกทิศทางโดยที่ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน และนี่คือทั้งหมดของ Kaiju History ในวันนี้ โอเค ไม่ได้พูดท้ายคลิปซะนานเลยเอ้ยคลิปที่เราพูดปะวะ จำไม่ได้เพราะว่านานเป็นเดือนๆ ก็นะไหน วันนี้ก็มาพูดหน่อยละกัน ก็สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับ คาดว่าคลิปนี้น่าจะได้ลงเดือนมกรา ซึ่ง ดองอีกแล้วนะคลิปนี้ ก็ไม่เป็นไร ผมเชื่อว่าทุกคนรอกันได้ ใครรอไม่ได้ก็รอต่อไปเถอะนะ ขอร้อง ก็อย่างที่บอกไปว่าปีใหม่แล้วเนี่ย ก็อยากจะหาอะไรใหม่ๆทำ Kaiju History มันก็ดีอยู่แล้วอะแต่อยากได้รายการใหม่เพิ่มอะอย่างรายการรอมาเล่าเนี่ยผมก็อยากทำเพิ่มเหมือนกันนะ ตอนนี้ก็มีอยู่หนึ่งเรื่องที่อยากมาเล่าให้ฟัง จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดู โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ไปแล้วเนาะก็อยู่ด้วยกันมาตลอดปีก็เรียกว่ารอด้วยกันมาตลอดปี เดือนละคลิปก็ยังรอกัน ก็พวกคุณนี่มันช่างน่าน่ารักจริงๆเลย ก็ไม่รู้จะพูดอะไรต่อแล้วอะนั้นก็ขอลาตรงนี้เลยละกันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ ใครชอบแล้วก็